วันนี้พามาชม ต้นละมุดครับ ผมปลูกไว้หนึ่งต้น เพราะชอบทาน ผล หวานฉ่ำดีครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้ ว่าละมุด มีถิ่นกำเนิดในแถบ เม็กซิโก หรือแถบอินเดียตะวันตก ผลไม้ ชนิดนี้ มีประโยชน์มากครับ มี สารอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระที่เป็นการก่อโรค ในร่างกายของเรา มีวิตามินซี วิตามินเอสูง ทานแล้วทำให้ สดชื่น อร่อยหวานฉ่ำ ผมชอบทานครับ ประโยชน์ ของวิตามินซี ทำให้ขับถ่ายได้ง่าย และยังเป็นการต้านทานโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็งลำไส้ ประโยชน์ของละมุดมีหลากหลาย ทำให้ผิวพรรณ ดี โดยเฉพาะวัยรุ่น หรือคนหนุ่มสาว ส่วนต้น ลำต้นที่มียาง ถ้าเราเอาเปลือก เอาน้ำยาง เอาเปลือก ไปใช้ประโยชน์ อย่างเช่นยางก็สามารถทำเป็นหมากฝรั่ง ได้ในต่างประเทศ เป็นสาร ชนิดหนึ่งที่ตั้งต้น สำหรับทำหมากฝรั่ง ควรมีปลูกไว้นะครับ ต้นนี้ผมก็ปลูกมา ครึ่งปีได้ ซื้อมาปลูกครับ เพราะชอบทาน ออกดอกหลายเที่ยวแต่ไม่ติดครับ แต่สังเกตดู จะมีหนึ่งลูกและ ต่อไปก็คงจะต้นใหญ่ขึ้น ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ แมลงชอบกวน แต่ก็ออกใบใหม่อยู่เรื่อย ปลูกกะเพราก็มาขึ้นใกล้ๆ เพราะโรยเม็ดทิ้งไว้ แบบธรรมชาติครับ ไม่ได้อะไร มาก โอ้ นี่อีกหนึ่งลูกครับ ยอด แต่คงจะยังเก็บลูกไว้ไม่ได้ เพราะต้นยังเล็กครับ ต้องปล่อยให้ต้นใหญ่ๆหน่อย และอีกอย่างผมก็เป็นคน ถ่ายยากครับท้องผูกประจำ เคยซื้อละมุดมาทานก็เห็นผลครับ ถ่ายดีขึ้น นี่ครับ ประโยชน์ของละมุด ก็น่าปลูกไว้เพื่อจะทานเองอย่างน้อยก็ มีผลไม้ไว้ทานไม่ต้องมากครับบ้านละต้นสองต้นก็พอ อาจจะไม่ต้องไปถึงกับขาย ครับฝากไว้ครับวันนี้